างละ อ้าว ไอแดงหายไปไหนวะ โอ้งงละกูงงละ เฮ้ยอย่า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  พี่เขียวเฮ้ยหายไปไหนวะ อยู่ไหนอยู่ไหน เฮ้ย อ้าวอ้าวจับเลย ไปขึ้นไปขึ้นไปไป ไปแล้วไปย่า เออดังไง กูมาเจอของดีซะแหละ โอ้โห มึงให้ราชินีแดกแต่ราชินี นำนำนำ เอ้ยเอาไก่ไปครับ โอ้โหมึงเพื่อกูเลยอ่ะ มีแผลไหมโอเคตักของกูคือสไปเดอร์แมนว่าดีไอ้พวกทุเรศทั้งหลาย กูเปิดตัวไม่ค่อยเท่เท่าไหร่ ตื่นตื่น กูบอกให้ ตื่น ไงไอ้พวกหน้าปีไปไปไปเออรอกูด้วย ตามไปตามไปตามไป เว่ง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 เข้าไป รถไฟมันพ่อมีรางเดี๋ยวโอ้กูวิ่งเร็วเว้ย ทำไมเขาไม่วิ่งเร็วกว่าเพื่อนวะ กระโดดกระโดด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  โอ้ my god ไปไหนวะ ว้าวไอ้เหี้ย มาเยอะจังวะ ไปนอกไป เอ้าว้าหัวแตก ปัง เออ แต่คือตัวเดียวไอ้เสียงไข่ไอ้เหี้ยเป็นมุมไม่พูดเสียงได้บิกกี้กูเห็นอยู่เสียงคนแก่ซะด้วย เอาตั้งแล้วไป เอาไอ้เทไปแดก เมื่อกี้มึงได้ยินไหมเพื่อนได้ยิน ไอ้พวกเป็นมุมมันพูดภาษาของแกไหมโดนอะไรน่ะ แบบโดนเหี้ยอะไรน่ะ แม่งมันพูดภาษาของแกได้อะกูเชื่อ เอ้าไม่น่าพูดเลย ไอ้เหี้ยมาเยอะจังวะ อ้าวชิบหายแล้ว เออจัดการลุมไปเข้ามาเข้ามาเข้ามา มามามารอเวลา กูจะติดจรวดว้าว ทุกคนรวมพลังรวมพลัง เออว่ามาเร็วกว่าเราแล้วว่ะเพื่อน เอามาสี่สองสามอีกสองลูกสามลูกไปเร็วแน่นอน เออกูไม่อ่า อ่าอ่า ไอ้เหี้ยเขียวไม่เร็วว่ะ เออเหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยอะไรไงเหี้ยอะไรไงทางเอาไปกัน ไอ้เขียวเอาออกแล้ว เอาไปแดกเอา รอมาแล้วดู พร้อมนะ พร้อมแล้ว กัน เรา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  หมดตูด ไป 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 เอาออก เอาเลย เอาไปกัน เอายัง ทำไงดีวะ โอเค กูมาแล้ว โอเค โอเค สร้างนะ โอเค กระโดดนะ วางแม่งเลย ฮะ ไม่ได้แดกพวกกูรัก กูคือสะพาน ไอ้เย็ดแม่เนี่ย เอ้า กูไปเลย อ้า กูจะตาย ไป ไป กูต้องจุดจบอย่างนี้เหรอ ไอ้เหี้ย ยิงแม่งเลย ตัวมา มา มา พร้อม ลงมาครับ วันนี้ไทยเอาจ้า ลุก ลุกกันเร็ว ก็แล้วมันเข้ามากันเร็วมาได้ นี่ ไอ้เนี่ย ไอ้นี่ เฉียบหมดเลย นี่ โอ้โห นี่ โอ้ นี่ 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 ก็เข้ามา โอ้โห ถึงทางตรงอีกแล้ว ทางผจญภัย โอ้ วัวข้างหลังไฟฟ้า โอ้โห ไปกระโดดหล่อเท่ ไอ้แดง ไอ้เขียว เอ้า ยิง ยิง ยิงแล้ว เหี้ย เฮ้ย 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 มันเริ่มหนักมาแล้วเว้ย เฮ้ย มากี่ตัววะ เร็ว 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 ไป ไป เน่ เน่ มาดิเพื่อน เน่ เออ ไม่เป็นไร ว้า กูตายกันอีกแล้ว ทุกฉากกูจะตายหรือไง อ๋อ โอเค ถ้าราชินีครับ มันรอดกันไม่ได้แล้ว รอดไปได้แล้ว นี่ ไอ้เหี้ยนี่ ไปละ เอามัน บินได้ครับ กูมีไก่โชคดีแล้วนะ มาถึงแล้ว โอเค ไก่พูดได้ ไป ไปต่อ เย้ ได้กลับบ้านแล้วเว้ย
จะหลับแล้วนะ
ปาก ไอ้เหี้ย แมงมุมมาอีกแล้ว มากี่รอบแล้ววะ ตีนึงยิง เอ้า ไอ้เจ้ามุมไม่หาวเฉย โอ้โห แมงมุมมันจะพูดมันเยอะไปแล้วน่ะ หุบปากสิ เออ รวมพลัง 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 ฆ่ามัน ฆ่ามัน ฆ่าได้เยอะ